หยุดนะเพคะ
ข้าศรัทธาลัทธิของจื้อสุดๆเลยนะ ยังไงก็ต้องทำพิธีมันทนไม่ไหวน่ะ
บอกว่าอย่าแตะต้องไง
ถ้าลืมของไว้ในห้องข้านะ มาโดยไม่บอกกล่าวแถมรุกรานความเป็นส่วนตัว สุดท้ายก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
พระองค์จะทรงทำอะไรไม่ทราบเพคะ
ก็บอกแล้วไงว่าคิดบัญชี ใครทำอะไรบ้าบอใส่ก็ควรทำคืนสิ
เจ้าบังอาจเหิมเกริมเช่นนี้ได้ยังไงกันฮะ เป็นเด็กเป็นเล็กว่าร้ายผู้หลักผู้ใหญ่พูดพล่อยๆต่อว่าผู้อื่นชอดชอดชอด ที่ผ่านมาเป็นเช่นนี้ก็จริงแต่วันนี้กริยามารยาทยิ่งไร้มารยาทหนักกว่าเดิมอีก หรือว่าเป็นเพราะโตมาโดยไร้แม่หรือยังไงกันนะ
คุณแม่สามี ถ้าฉันหยาบคายเพราะโตมาโดยไม่มีแม่ ป้าก็หยาบคายเพราะอยู่จนยานทั้งที่ไม่มีลูกหรือเปล่าล่ะ โอ้ยร้อนชะมัดเลย เฮ้ย ของขึ้นซะจนทนร้อนไม่ไหวเลยฮะ รีบไปดูสิรูปลูกชายสุดที่รักของป้าเกือบไหม้แล้วด้วยนะ
นี่เจ้าเสียสติไปแล้วเหรอ
ใช่นะสิแถมหนักเลยด้วย ฉันน่ะบ้าที่สุดในหมู่สาวๆที่เสียสติด้วยนะ ดังนั้นระวังไว้ให้ดีเถอะ ถ้าป้าแตะต้องผมฉันแม้แต่เส้นเดียว ป้าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกชายอีก